บ้านติดหนึ่งเอาของมาแน่นเลย
เผื่อเหลือเพื่อขาด ลำรวยลำรวย
ความรู้สึกเหมือนย้ายบ้านอะ
หยิบเท่าที่ใช้ก็พอ sound sensor ไม่ต้องหยิบ
Sound sensor นี่รู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์
มีประโยชน์นิดนึง
จริงๆมันมีประโยชน์ด่านโรงเรียนแหละ
ให้ห้องเหลืองไปงั้นแหละ อ๋อ เคยเอามาแปะด่าน ด่านบ้านอะแล้วเหลืองไปหมดงง
น่าจะพอแล้วละมั้ง อือฮึ
น่าจะพอแล้วผมเข้าไปนะ
ผมเข้าไปครับ
เจอกัน เข้าเลยค่ะเข้าเลย
เราจะปกป้องนายเอง
Can you give me a sign?
Give me a sign. Give me a sign. Give me a sign.
Give me a sign.
Give me a sign.
อ่ะ
เดี๋ยวอะไร
วีจีบอร์ดวีจีบอร์ด
Can you give me
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ใส
a sign?
ห้องนี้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 
นี้ไหนวะนี้ไหน โอเคโอเค เอาถือมาด้วยดิคะถือออกมา อย่า
ของเต็ม
Can you give me a sign?
วางนี่ก็ได้ค่ะอย่า
I am a demon. Where are you? Where are you?
Can you give me a sign? เอามาถึงใช้ Ouija board เลยเหรอ
แล้วตอบแล้ว
มันลดสติไว้
ห้องโถงใช่ไหม
Over
มองไม่ทันน่ะ
มันเขียนอะไร over อะไรสักอย่าง
Foyer หรือเปล่า foyer เปล่า
foyer เออ foyer แสดงว่าห้องครัว
ห้องโถงอะ
ห้องแถวนี้แหละ
Can you give me a sign?
How old are you?
เฮ้ยเล่นบ่อยสติลดเยอะเฮ้ย
ผีไม่คุยด้วยอ่ะ
มันต้องปิดไฟคุย
สติลดไปครึ่งอะนะถ้าเล่นเลย
How old are you?
ใช่ ฉันจะไม่อยู่ในบ้านเลย
ถ้าผีไม่ตอบเงาอ่ะ เราไม่ได้พกของเราตายได้
<laughs>
สรุปว่าห้องโถงเหรอ
มันเขียนว่า foyer
เออ EMF
เฮ้ย 4 4 EMF 4
เมื่อกี้ผีเกิดทับตัวเธอเลยรู้เปล่า
ตรงนี้เลย
ไม่ทันได้ดูอ่ะ
แต่ถ่ายรูปไม่ทัน เมื่อกี้ผีเกิดทับตัวเลย
เราจะแทงให้นายเอง
ร้องอีหยังนักหนาวะ
Where are you?
ปิดไฟกัน
Where are you? Are you angry? Are you here? Do something. Can oh ขอ UV
เดี๋ยวเอาเกลือมาโรย
เมื่อกี้นายถ่ายติด Interaction ด้วย
เมื่อกี้มันเปิด
เอ้ยมีรูปหล่นจากผนังอ่ะ
เมื่อกี้มันเปิดประตูไหนนะ
มีรูปหล่นจากผนังไง
Where are you? Can you talk?
เหลือ quest ทูบกับถ่ายรูปผี
Are you here? Are you here? Where are you? Can you speak? Can you talk? Are you here?
จ๊ะเอ๋
Where are you?
จ๊ะเอ๋
Do something.
อะไรยืนอยู่ตรงเนี้ย อะไรอะ
ไหน
ตรงเนี้ย
ไม่เห็นเลย
เห็นเป็นเงาอ่ะชิบหายเห็นคนเดียวออกดีกว่า
<laughs> หากดออฟมากัน
เจอแล้วเจอแล้วกดออฟตรงที่เห็นอะไรอ่ะเมื่อกี้
เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้เห็นเป็นขาเลย
ตรงช่
อยู่ในห้องเหรอ
องที่จะเลี้ยวไปห้องอ่ะเล็กๆตรงทางที่จะเลี้ยวไปห้องอ่ะ ห้องซ้ายแรกอ่ะ
ใครสติ60อ่ะเดี๋ยวกินยาหน่อย
อ้าวคนเดียวเลย
อุ้ย68เนี่ย กำยาไว้
เดี๋ยวผมเข้าไปด้วย
เดี๋ยวลองย้ายกล้องดีกว่า ไม่ต้องย้ายเดี๋ยวไปเพิ่ม ลำรวย
Where are you?
Where are you? เอ้ยเจอ fingerprint ละ เจอ fingerprint ละ
Fingerprint อยู่ไหน
หน้าตู้เลยอ่ะ
อยู่ตรงไหน อ๋อ โอเค เห็นเมื่อกี้เปิดเล่นกันอยู่
หน้าตู้ Are you here?
มันใส่ข้าว
Can you talk?
แสดง ว่ามันหิวเธอแล้ว
Where are you? Where are you?
ตอบแล้ว
เฮ้ยมันเหลือคำตอบ
ตอบ
ตอบ
เดียวอ่ะ
ปิดบล็อก
ตอบ spirit box แล้ว
Spirit box โอเคเดี๋ยวกลับมาดู
ที่
กดออก spirit box กับอะไรนะ fingerprint
Poltergeist
เฟซเหลืออะไร
ถ่ายรูปผีป่ะ
ถ่ายรูปผีกระทูบ
ผู้ก็จุดแล้วนะ
แสดงว่าไม่ถูกห้องเลยสิ
ไม่ถูกจุดใช่ Are you here? Where are you? Show me your presence. Show me yourself.
ปิดโคมไฟตรงหน้าประตูหน่อยสิ
Show yourself. Where are you? Are you here? Are you angry? Do something. Can you talk?
เฮ้ยมีกระดูกตรง นี้
Where are you?
มาช่วยถ่ายหน่อย
ไหนไหน ติดบนไหมติด โอเค
F F
เอ้ยผีวิ่ง
ผีวิ่ง
ผีวิ่งตัดหน้าเมื่อกี้
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปผีแล้วถ่ายรูปผีแล้วผีมันอยู่ในตู้
ผีอยู่ในตู้
quest ขึ้นไหมเอ่ย
ใช่ไหมเมื่อกี้มันเป็นขามันเป็นขา
quest ครบแล้ว quest ครบแล้ว quest เสร็จหมดแล้วมานี่เร็ว
โอเคกลับเลยกลับเลย
ทำไมเราไม่เห็นอยู่คนเดียวเนี่ย
เนี่ย ลอง
เมื่อกี้
<laughs> ลอง
มันเห็นเป็นตัวตัวเลย
มันวิ่งฟันกันนี้ทะลุ
มันอยู่ในตู้อ่ะลองลอง
เพราะว่าเมื่อกี้
กำแพง
ลอง
เพราะว่าเมื่อกี้เราเข้าไปเล่นในตู้แน่เลยอ่ะมันเลยแบบเข้าไป
โอ้เห็นแล้วโอ้โหเห็นเป็นตัวเลยในตู้
ซ่อนด้วย
เออมันอยู่ในตู้อ่ะ
ไม่ใช่เงาด้วยเป็นเนื้อเลย
โลกมาเป็นตัวเลย
<laughs> เหยียบตู้
เอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์แบบกะว่าจะผีมาจะซ่อนในตู้นั้นก็คือจุดเกิดผีเลย
<laughs> แตะก็ตายเลยอ่ะ
ได้ไออุ่นรักแน่นอน
ปิดประตูแล้วนะ
ปรากฏว่าไม่ใช่ ghost orb
ก็จบเลย
งามไส้
คงใช่แล้วแหละ
Welcome back. I've prepared some jobs for you.